วัดมหาวนารามพระอารามหลวงเป็นพระอารามที่ประดิษฐานพระเจ้าใหญ่อินแปลง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานี เป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดอุบลราชธานี และในวันเพ็ญเดือน 5 ของทุกปี วัดมหาวนารามพระอารามหลวงจัดให้มีพิธีถวายเครื่องสักการะปิดทอง สรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง และเทศมหาชาติเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้ถือเป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานน้ำสงพระเจ้าใหญ่อินแปลงเป็นปฐมฤกษ์สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวอุบลราชธานีเป็นอย่างยิ่ง และในช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วงวันหยุดยาวประชาชนต่างพาครอบครัว เดินทางมาสักการะและสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอุบลราชธานีเพื่อขอพร และสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว ซึ่งในปี 2564 นี้วัดมหาวนารามพระอารามหลวง ได้กำหนดจัดงานเทศกาลสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ระหว่างวันที่ 11 ถึง 26 เมษายน 2564 และขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญถวายเครื่องสักการะปิดทอง สรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง เพื่อสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2564 ได้ตลอดช่วงการจัดงานดังกล่าว